หลังจากที่ได้มีการประกาศเลื่อนเปิดภาคเรียนไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เมื่อวานนี้ต้นสัปดาห์วันจันทร์นะคะ ก็เป็นวันเปิดเทอมวันแรกนั่นเองนะคะ ของนักเรียนหลายๆโรงเรียนด้วยกัน หลังจากที่มีการประกาศใช้กฎอัยการศึก ทีมข่าวค่ะก็ได้ลงไปพื้นที่ตรวจสอบที่บริเวณโรงเรียนวัดมกุฏนะคะ กษัตริยารามก็พบว่าบรรดานักเรียนเนี่ยตื่นเต้นดีใจที่มีการเปิดเทอมวันแรกด้วยนะคะ ซึ่งกับคาดหวังว่าปีการศึกษาใหม่นี้จะไม่มีสถานการณ์รุนแรงมาเป็นอุปสรรคที่ทำให้นักเรียนนะคะไม่มาไม่ทันเอ่อเรียนนะคะตามโรงเรียนอื่นๆด้วยติดตามได้จากรายงานค่ะ
ห้องเรียนมัธยมศึกษา สามทับหนึ่ง ของโรงเรียนวัดมกุฏกษัตริยารามห้องนี้ กลับมาคึกคักอีกครั้งในวันเปิดเทอมวันแรก ที่บรรดาครูและนักเรียนต่างรอคอยให้มาถึง ท่ามกลางสถานการณ์ความขัดแย้งทางการเมืองที่ส่งผลกระทบต่อการเดินทางมาโรงเรียน และความกังวลด้านความปลอดภัยในช่วงก่อนหน้านี้ เด็กชายสรันนินศิราและเพื่อนๆร่วมชั้นมาเรียนเกือบครบทั้งห้องทุกๆคนดีใจที่การชุมนุมทางการเมืองจะไม่เป็นอุปสรรคต่อการเดินทางจนทำให้ต้องหยุดเรียนกลางคันเหมือนที่ผ่านมา
ก็รู้สึกดีครับผม เพราะว่าหลังจากที่ปิดเรียนมานานพอสมควรครับผม ก็รู้สึกดีมากครับที่ได้มาเรียนกับเพื่อนๆในวันนี้ครับ ก็แรกๆก็ทางบ้านก็เป็นห่วงครับว่าอาจจะเรียนไม่ทันด้วยครับ แต่ทีนี้เราเป็นนักเรียนเราก็ต้องช่วยกันในห้องครับผม เราต้องหาความรู้ที่อาจารย์ทุกท่านได้นำมามอบให้ ก็ถึงแม้ว่าจะเรียนช้าไปแต่เราทุกคนก็จะตั้งใจเรียนครับผม
แต่ก็ยังมีนักเรียนบางคนที่ยังกังวลเล็กน้อยกับการเรียนการสอนในภาคเรียนนี้กับเวลาเปิดเรียนที่ล่าช้าออกไปจากกำหนดเดิมจึงได้เตรียมความพร้อมด้วยการอ่านหนังสือล่วงหน้าพร้อมดาวน์โหลดเนื้อหาที่ทางโรงเรียนอัปโหลดผ่านเว็บไซต์ของโรงเรียนมาเรียนรู้ด้วยตนเอง
บางทีโรงเรียนอื่นเขาก็แบบเปิดไปก่อนอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบมาชะงักหยุดเรียนมันก็เหมือนแบบเรียนขาดๆอะค่ะหนูก็เลยจะอ่านหนังสือเองแล้วก็เปิดเว็บไซต์ของโรงเรียนหรือว่าเว็บไซต์ที่มันเกี่ยวกับความรู้อย่างเงี้ยค่ะแบบไปเปิดหาอ่านแล้วก็ทำเองค่ะ
การเรียนผ่านแบบเรียนออนไลน์ในเว็บไซต์ที่ชาลิสาพูดถึงเป็นหนึ่งในแผนการรับมือสถานการณ์ฉุกเฉินของโรงเรียนวัดมกุฏกษัตริยารามที่คณะครูและนักเรียนใช้ในการเรียนการสอนท่ามกลางภาวะวิกฤตทางการเมืองเมื่อเกิดเหตุทุกคนจึงสามารถปรับตัวเพื่อให้เรียนได้ทันตามหลักสูตร
เราก็เตรียมรอเตรียมรองรับไว้ตั้งแต่ช่วงต้นๆว่าเราให้ครูเนี่ยนะครับได้ทำแบบฝึกหัดได้ทำสื่อการเรียนการสอนเนี่ยเพื่อที่จะสรุปรวบรัดนะครับเสริมความเข้าใจหรือให้เด็กเนี่ยทบทวนเอาไว้แล้วถ้าเผื่อมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างนี้ก็จะนำมาใช้หรือไม่เกิดขึ้นเราก็จะเอากลับมาเป็นตัวสรุปหรือทบทวนได้ในทันที
ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดมกุฏกษัตริยารามยอมรับว่าที่ผ่านมาสถานการณ์ทางการเมืองส่งผลกระทบต่อโรงเรียนวัดมกุฏกษัตริยารามในด้านการเดินทางของครูและนักเรียนมากกว่าในด้านความปลอดภัย ดังนั้นจึงได้มีการอัปเดตข้อมูลการจราจรให้ทุกคนรู้และหลีกเลี่ยงเส้นทางได้ทันท่วงทีพร้อมทั้งมีการแต่งตั้งคณะกรรมการนักเรียนเพื่อช่วยกระจายข่าวสารให้แก่นักเรียนผ่านสื่อสังคมออนไลน์ซึ่งทำให้มั่นใจได้ว่าหากมีประกาศคำสั่งฉุกเฉินของทางโรงเรียนนักเรียนทุกคนจะรู้ข่าวภายในเวลาไม่ถึงหนึ่งชั่วโมง
ทางโรงเรียนเนี่ยไม่ค่อยมีผลกระทบกับในเรื่องของความ อันตรายสำหรับโรงเรียน เพราะโรงเรียนเนี่ยไม่ได้อยู่ตรงตำแหน่งที่ ที่เรียกว่าเกิดเหตุการณ์ จริงโดยตรงแต่อยู่ด้านข้าง ซึ่งมีผลกระทบกับการเดินทาง หรือความไม่สะดวกของการที่จะเดินทางมาโรงเรียนนะครับ แล้วเนี่ยเพราะฉะนั้น เราก็จะให้ให้เด็กเนี่ยสอนให้เด็กรู้จักว่าเขาจะเดินทางมาทางไหนอย่างไรตรงไหนคือจุดที่หลีกเลี่ยง จุดไหนคือจุดที่ปลอดภัยนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เราได้แนะนำเด็กเอาไว้
เปิดเทอมใหม่นี้บรรดาครูและนักเรียนยังดำเนินการเรียนการสอนปกติและต่างคาดหวังว่าจะไม่มีผลกระทบจากเหตุการณ์ใดๆก็ตามมาเป็นอุปสรรคต่อการเรียนการสอนของโรงเรียนสถานที่อบรมบ่มความรู้ให้แก่เยาวชนของชาติและเปรียบเป็นบ้านหลังที่สองของพวกเขา